อัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อโดยรวมนะคะเพื่อนๆไม่อินไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะ เราดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อนะคะจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะย้อนกลับเข้าสู่ตัวเพื่อนๆเสมอนะคะ โอเค พร้อมแล้วเริ่มนะคะ King ถือไม้นะคะ ใบแรกนะคะหนึ่งไม้นะคะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งดาบนะคะ <coughs> แปดดาบนะคะ หนึ่งไม้นะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แม่หมอนะคะ สังเกตเห็นได้ว่าตัวเขาเองนะคะ อยากตัดสินใจทำอะไรเด็ดขาดในการเริ่มต้นใหม่กับคุณ ลงทุนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ปลดปล่อยพันธนาการเก่าๆที่มันเหนี่ยวรั้งชีวิตเขานะคะ และหรือตรงกันข้ามก็คือเขาอยากให้คุณปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันดึงรั้งพันธนาการชีวิตคุณไว้แล้วเราสองคนมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน มาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เออเขาบอกว่าจริงๆนะที่เขาคิดจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่สิ่งที่เขา จำใจต้องทำแต่นี่มันคือ destination ระหว่างคุณกับเขานะคะ The Lover มานะคะ คู่รักนะคะ เนี่ยสิ่งเก่าๆเดิมๆในชีวิตนะคะ มันคงจบลงแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะคะ ตายไปแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยชัยชนะการเริ่มต้นใหม่ของความรักของคุณกำลังจะคืบคลานมาถึงนะคะ คุณกับเขานะคะ จะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ตั่งทองด้วยกันนะคะ คือเขามั่นใจเต็มที่ว่าเขาชอบคุณ King of Cup นะคะ มั่นใจและอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันกับคุณ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้คือจะทำยังไงก็ได้ ให้คุณกับเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันอย่างมีความสุข ว้าว <laughs> พ่อคุณตายแล้วนะคะ อ่ะนะคะ เขาจะสู้ให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ อะไรที่เขาแบบ อ่า มาเหนี่ยวรั้งชีวิตเขาหรือว่าอะไรเดิมๆเขาจะจบไปให้หมดนะคะ แล้วนะคะ เดินทางมาหาคุณนะคะ มามอบความรักให้คุณ โอ้ my god นะคะ พลังงานวันนี้ดีมากๆเลย ความคิดเขาไอเดียบรรเจิดนะคะ แล้วก็เป็น energy ที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ จงรับพลังงานนี้ไปนะคะ คุณจะรับหรือไม่ ถ้ารับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์น้อมรับลงมาค่ะนะคะอ่ะสรุปให้หน่อยค่ะนะคะ คือเห็นหน้าไพ่แล้ววันนี้นะคะ สองไม้นะคะ คุณจะดิวอยู่คนทางไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะ The Hermit สามเหรียญนะคะ The Magician เขากำลังจะ prove นะ เออเขากำลังศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม The Hermit นะคะ The Magician นะคะ ในการได้ร่วมนะคะลงทุนชีวิตกับคุณนะคะ เนี่ยมันไพ่เข้าบทแต่งงานชัดๆเลยนะคะอ่ะนะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณ แล้วมาร่วมสร้างชีวิตสร้างความมั่นคง สร้างความรักนะคะ ทิ้งอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะจำเป็นต้องตัดใจออกจากที่เดิมนะคะ เพื่อมาอยู่กับคุณนะคะ ถึงจะต้องแบบเสียใจบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่นะคะก็ต้องทำเป็นแบบว่า move on ก้าวผ่านนะคะ เพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่กับคุณ คือเขาจะตัดสินใจเด็ดขาดเลยทิ้งอะไรเก่าๆเดิมๆในชีวิตเขาแล้วอ่ะมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เขาคิดถึงขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้นาทีนี้วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ เขาคิดถึงการเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่กับคุณแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โหอ่ะขอดูนางฟ้าหน่อยสิ นางฟ้าจะแนะนำอะไรกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้างนะคะ เขาคิดจะ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เปิด circle ใหม่นะคะ ให้กับดวงชะตาของคุณนะคะ Chemistry นะคะ คุณจะ พบคนนะคะ ถ้าคุณโสดคุณจะพบคนที่เข้ากันกับคุณได้ดีที่สุด ถ้าคุณเจอเขาแล้วนะคะ คนคนนี้เขามองว่าคุณคือคนที่เข้ากันกับเขาได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ healing family issue นะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ก็มีปัจจัยต่างๆนะคะ ที่ต้องแก้ไขเยียวยากันไปนะคะ religion factor factor นะคะ คุณดิวอยู่กับคนต่างชาติ ไม่ใช่คนภาษาเดียวกันกับคุณแน่นอนนะคะ คุณจะมีคู่เป็นคนต่างชาติ ถ้าคุณโสดถ้าคุณมีแฟนแล้วตอนนี้นะคะ แฟนของคุณก็เป็นคนไกลนะคะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษานะคะ แล้วก็ forgiving and learning อะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ ถ้าคุณสามารถให้อภัยทานได้นะคะ สิ่งนั้นจะนำพาคุณไปพบคู่แท้ และจะเจอคนที่เข้ากันได้ดีเคมีตรงกันนะคะ แล้วความรักของคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ ความสุขจากนี้ไปจากการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้โห energy ดีมากค่ะ วันนี้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามรับพลังงานนี้เอาไปเลยนะคะ สาธุ สวัสดีค่ะ